ลูกค้า True อยากได้อะไรใช้ TruePoint อยากได้เน็ตเพิ่ม ใช้ TruePoint อยากโทรนานๆ ก็ใช้ TruePoint อยากเพิ่มวันใช้งาน ก็ใช้ TruePoint ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องใช้เงิน แค่ใช้ TruePoint ลูกค้า TrueMove H แลกแพ็กเสริมเริ่มต้นเพียง สอง TruePoint แลกเน็ต โทร โซเชียล หรือวันเพิ่มได้ไม่จำกัด แลกได้ง่ายๆ แค่กดปุ่มสิทธิพิเศษรูปหัวใจ แล้วเลือกแลกได้ตามต้องการ ก็รับสิทธิ์ได้เลย ลูกค้า True อยากได้อะไรใช้ TruePoint หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่แอป TrueID